สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก
เรียนท่าน ดร.สมศักดิ์บุญขำ คุณนกน้อยมีชัยโย ลุงพลป้าแตน ที่ยังน่ารักอยู่เสมอ ทีมงาน ยูทูบเบอร์ ที่เป็น FC นะครับของลุงพลป้าแตน พี่น้องเจ้าหน้าที่ส่วนการคลังภาค 6 พิษณุโลก แล้วก็พี่น้อง วัดโคกสมอทุกท่านครับ วันนี้ด้วยความ ปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่พวกเราเอง ได้มีโอกาสนะครับมาต้อนรับ พี่น้องสายบุญนะครับ ทำไมเราต้องมาเจอกันวันนี้ ทำไมเราต้อง มาทำบุญร่วมกัน มันเป็นอะไรที่แปลกมาก ทั้งที่พวกเรานั้นอยู่กันคนละทิศละทาง ผมมีความภาคภูมิใจมากนะครับพูดอะไรไม่ออกเลย มีความปลื้มปิติยินดีมาก ซึ่งวัดโคกสมอเราเนี่ยมันเป็นช่วง ที่เราต้องเร่งพัฒนา ส่วนหนึ่งก็คือโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ที่ต้องเร่งพัฒนา ให้ตอบโจทย์ตัวชี้วัดของโครงการให้ได้ให้ผ่าน ด้วยบุญกุศลของสายบุญที่ทาง ลุงพลป้าแตนเนี่ย ได้ตัดสินใจนะครับที่จะนำพระป่ามาทอดณที่บริเวณวัดโคกสมอในครั้งนี้ พวกเรานี่มีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะเราถ้าไม่มีเงินก้อนนี้นะครับการขับเคลื่อนในเรื่องของการพัฒนาเนี่ย หรือว่าภาระหนี้สินที่ยังค้างในส่วนของโดมเมรุอยู่เนี่ยนะครับจำนวน 390,000 เนี่ย มันแทบจะ ต้องรอไปอีกนานแสนนานนะครับ ขนาดเมื่อวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ได้ระดมทุนทั้งสองหมู่บ้านเป็นกองผ้าป่าหางธง ได้ทั้งหมด 147,000 บาท มันก็ได้ไม่เท่าไหร่ วันนี้ถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งครับผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับทั้งลุงพลป้าแตนทั้ง FC นะครับที่ ได้รวบรวมสายบุญทั้งหมดที่หลั่งไหลเข้าในบัญชีวัดแล้วส่วนหนึ่ง
เป็นเงินเท่าไหร่คะ
เป็นเงินทั้งหมดที่เช็คเมื่อวานนี้นะครับไม่ได้เช็ควันนี้ก็คือ 152,000 บาทครับ มันเป็นอะไรที่เติมนะครับเต็มความรู้สึกของวัดเราได้เป็นอย่างมาก ผมต้องเป็นตัวแทนของวัดโคกสมอและก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างยิ่งเลย ที่ได้รับโอกาสนะครับสายบุญดีๆอย่างนี้นะครับเข้ามาสู่การพัฒนาวัดนะครับ ตื้นตันใจครับขอใช้เวลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ใหญ่เวียนยอดสุวรรณนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะอดีตท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะอยู่ที่โคกสมอด้วยนะคะแล้วก็ วันนี้ท่านมาต้อนรับนะคะในฐานะพรุ่งนี้ท่านก็จะเป็นประธานพระป่าสามัคคีทางด้านพิษณุโลกส่วน ลุงพลป้าแตนนะคะก็เป็นประธานใหญ่ในการทอดพระป่าสามัคคีนะคะจากสกลนครสู่เมืองสองแควในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ต้องขออนุญาตจะกลับเรียนเชิญท่านดร.สมศักดิ์นะคะมารายงานตัวด้วยนะคะ ท่านดูแลพื้นที่เขตตำบลหัวรอเทศบาลหัวรอตรงนี้ ดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุผู้ยากจนคนพิการท่านดูแลดีมากค่ะ
ครับ เรียน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับลุงพลป้าแตนนะครับขอบคุณคุณนกน้อยมีชัยโยนะฮะที่ เชิญผมมาวันนี้นะครับ เรียนท่านผอ.การคลังนะครับนะฮะแล้วก็ ลูกศิษย์ทุกๆท่านรวมทั้งยูทูบเบอร์ที่มาร่วมงานครั้งนี้ครับ ครับดีใจนะฮะที่มีโอกาสได้มาร่วมงานกับทุกๆท่านวันนี้ นะครับ ถ้าจะให้รายงานตัวก็คืออดีตก็คือเป็นครู นะเป็นครูผู้สอนอยู่ โรงเรียนวัดสมอสุวรรณาราม นะฮะหรือที่เรารู้กันในนามของบ้านโคกสมอ ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับล้วนแล้วเป็นลูกศิษย์ผมเกือบทั้งหมด <laughs> นะครับนะฮะ ก็ ถือว่าขอบคุณในโอกาสที่ทุกท่านได้มา ร่วมกิจกรรมหรือได้มาทอดผ้าป่าสามัคคีสร้างถาวรวัตถุให้กับ วัดโคกสมอ ซึ่งเป็นชุมชนที่พูดง่ายๆว่าเป็นชุมชนที่สร้าง คน นะครับเรามีผู้ใหญ่บ้าน ที่เป็นคนที่ ฝักใฝ่ในเรื่องของบุญของกุศลแล้วก็เป็นนักพัฒนานะครับท่านผู้ใหญ่เวียน ลูกศิษย์หัวแก้วหัวแหวนของผมเองครับ นะฮะ นะครับ ผมเคยคุยกับผู้ใหญ่เวียนว่า ทำอย่างนี้เพื่ออะไร เขาตอบผมจนผม พูดไม่ออกครับ ก็ผมลูกศิษย์อาจารย์นะผมก็ทำตามอาจารย์ คืออย่างที่คุณนกน้อยพูดนะครับคือผมอยู่ที่ไหนเนี่ยผมอยากจะพัฒนาที่นั่นอยากจะช่วยชุมชนที่นั่น นะครับสมัยอยู่โคกสมอก็เช่นเดียวกัน ทุกบ้าน ครูคนอื่นไม่รู้จักแต่ผมรู้จักทุกบ้าน นะฮะรู้จักทุกบ้านเพราะผมขึ้นกินข้าวที่นั่นทุกบ้านเหมือนกัน <laughs> นะครับ นี่คือ ความเป็นมาของผมทำไมผมถึงมีความผูกพันกับตรงนั้นนะครับนะผมอยู่โคกสมอ9 ปี 9 ปีเต็มๆตั้งแต่ ถนนยังไม่มี จนกระทั่งปัจจุบันนี้ถนนราดยางเป็นถนนดำแล้วนะครับนะอย่างไรก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะครับ ดีใจกับ พี่น้องชาวโคกสมอของเราด้วยที่เราได้ พัฒนาหมู่บ้านของเราแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกัน ทำให้วัดโคกสมอของเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปเยอะ นะครับสมัยที่อยู่คือกุฏิหลังเดียว ศาลาเก่าๆนะฮะปัจจุบันนี้ เป็นถาวรวัตถุที่มั่นคงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ลุงพลป้าแตนได้มาร่วมกิจกรรมพระป่าในครั้งนี้เป็นพระป่าสามัคคีร่วมกับ ยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นการสร้างกุศลอย่างแรง นะฮะเป็นกุศลที่เราเรียกว่า น้อยคนนะครับที่มักจะนึกถึงตรงนี้ นะฮะเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้าง ไม่มีใครที่ค่อยจะมองถึงเมรุ ที่มีความจำเป็นให้กับชุมชนให้กับชาวบ้าน นะครับ นะเป็นการริเริ่มที่ดีของชาวโคกสมอ นะฮะ สมัยที่ผมอยู่นั้นยังเป็นเขาเรียกว่ากองฟอนนะครับ เป็นกองฟอนคือเวลาเผานี่จะมองเห็นเลยว่าศพอยู่ตรงนี้ ถ้าทับไม่ดีก็ลุกขึ้นนั่ง ติดกับบ้านพระครู <laughs> นะฮะบ้านพระครูอยู่ตรงนั้น กองฟอนก็อยู่ตรงนั้นเหมือนกัน นะครับอกสั่นขวัญหายกันพอสมควรถ้ามีงานศพ นะ ก็แต่ปัจจุบันนี้ถือว่ามีแล้วนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ บุญอันยิ่งใหญ่ ในครั้งนี้นะครับขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้ท่านได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทอง คิด อยากรวยก็ขอให้รวย คิดอยากสวยก็ขอให้สวย คิดอยากได้หวยขอให้ท่านได้รางวัลใหญ่ๆทุกคนครับสวัสดีครับ
สาธุ ชอบ